ที่ 4 มกราคม ปี 2565 นี้นะคะ ให้นักเรียนทำหน้า 102 ถึง 103 ลงในขออภัยนะคะ ไม่ได้ลงในสมุดนะคะ ลงในแบบฝึกหัด หนังสือแบบฝึกหัดนะคะ เรามาดูข้อที่ 1 รถบรรทุกหนัก 2,400 กิโลกรัม ตู้คอนเทนเนอร์หนักมากกว่ารถบรรทุก 1 ตัน 15 กิโลกรัม ตู้คอนเทนเนอร์หนักเท่าไหร่ อย่างแรกเลยต้องดูสิ่งที่เขาถามเนี่ย เขาถามหาตู้คอนเทนเนอร์ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องสนใจก็คือตู้คอนเทนเนอร์นั่นเอง เขาบอกว่าตู้คอนเทนเนอร์หนักมากกว่า ถ้าหนักมากกว่าถามหาอะไรให้ดูตรงนั้น ถามหาตู้คอนเทนเนอร์ให้ดูตู้คอนเทนเนอร์ ถ้าหนักมากกว่า ก็ต้องเป็นวิธีอะไรคะ ตัวเลขมันต้องเป็นยังไงขึ้น เราก็ พิมพ์ไปเลย เขียนไปเลยนะคะ อย่างแรก ครูไม่บอกวิธีแล้วกัน อย่างแรกใส่ตันกับ กิโลกรัม อย่าลืมนะคะ 1 ตัน เดี๋ยวครูใส่ให้ 1 ตัน เท่ากับ 1,000 กิโลกรัม มีทำบรรทัดที่ 1 เขียนสิ่งที่โจทย์ให้มา รถบรรทุก หนัก หนักเท่าไหร่ใส่เอาเองเนี่ยคะ 2 ตู้คอนเทนเนอร์ หนักมากกว่า กี่ตันล่ะ สรุป ตู้คอนเทนเนอร์หนัก นักเรียนคะ ถ้าข้อนี้มีหรือนักเรียนก็ใส่หรือไปด้วยนะคะ ค่ะ ต่อไปไปที่ข้อที่ 2 ร้านค้าขายผักได้ 156 กิโลกรัม 300 กรัม ขายผักกาดได้น้อยกว่ากะหล่ำปลี 4,780 กรัม ร้านค้าขายกะหล่ำปลีได้เท่าไหร่ ดูสิ่งที่โจทย์ถาม โจทย์ถามว่ากะหล่ำปลี โจทย์ถามกะหล่ำปลี แล้วโจทย์บอกว่า ร้าน ขาย ผัก อันนี้เป็นผักกาด ขายผัก หน้า 102 นะ เดี๋ยวครูดูก่อน ครูน่าจะพิมพ์ไม่หมด ถูกต้อง ร้านค้าขายผักกาดได้น้อยกว่า ขายผักกาดได้น้อยกว่าแต่ถามหากะหล่ำปลีแสดงว่ากะหล่ำปลีเป็นไงคะ มากกว่าผักกาด ถามหากะหล่ำปลีนะเพราะฉะนั้นกะหล่ำปลีมากกว่าต้องเป็นวิธีอะไร ใส่เลย นี้ครูก็จะจัดการ ใส่ไปก่อน ก็จะเป็น หน่วยเป็นกิโลกรัมกับ กรัม1 กิโลกรัมเท่ากับ 1,000 กรัม นะคะ อย่าลืมนะคะ อ้าว เราใส่ไปเลย ร้านค้าขาย ผักกาดได้ ต่อไป ขาย กะหล่ำปลี ได้ผักกาดน้อยก็กะหล่ำปลีได้มากกว่า ร้าน ค้าขาย กะหล่ำปลีได้ ถ้ามีหรือก็ใส่หรือด้วยนะคะ มีหรือแน่ๆแหละ ต่อไปข้อที่1หน้า103ร้อยอะไร103เรือบรรทุกทรายหนัก5ตัน890กิโลกรัมเรือบรรทุกหินหนักน้อยกว่าเรือบรรทุกทราย 3,750 กรัมเรือบรรทุกหินหนักเท่าไหร่โจทย์ถามว่า เรือบรรทุกหินหนักเท่าไหร่เราก็มาดู เขาบอกว่า หนักเป็นยังไงกว่าเรือบรรทุกหิน หนักน้อยกว่า ถ้าหนักน้อยกว่าวิธีอะไร น้อยกว่ามันต้องลดลงใช่ไหม ใส่หน่วยไปก่อน จึ๊บ ใส่หน่วยไปเป็นตันกับกิโลกรัม อย่างแรกเลยก็เรือ บรรทุกทราย หนัก เท่าไหร่ เรือ บรรทุก หินหนักน้อยกว่า กี่ ต่อไป เรือ บรรทุก หินหนัก1ตันเท่ากับ 1,000 นะคะ1ตันเท่ากับ 1,000 กิโล ถ้ายืมหรืออะไรต่างๆก็ยืมมา 1,000 นะคะ เอาล่ะ ข้อนี้ไม่มีหรือหรอก <laughs> พูดว่ายืมแล้ว <laughs> ต่อไป ข้อสุดท้ายนะคะชาวสวนเก็บทุเรียนได้ 6,540 กิโลกรัมเก็บทุเรียนได้มากกว่ามังคุด1ตัน500กิโลกรัมชาวสวนเก็บมังคุดได้เท่าไหร่ ถามว่ามังคุดเท่าไหร่ แต่บอกว่าทุเรียนได้เป็นไงกว่ามังคุดนะ มากกว่า แสดงว่ามังคุดเป็นไงคะ น้อยกว่า ถามหามังคุดก็ต้องดูว่ามังคุดเป็นอย่างไร มังคุดมากหรือมังคุดน้อย เพราะฉะนั้นอันนี้มังคุดน้อยกว่าก็ต้องเป็นวิธีอะไร หน่วยเขามีให้มีตันกับกิโลกรัม อย่างแรกเลยก็ ชาวสวนเก็บทุเรียนได้ ใส่ไปเลย แล้วก็ เก็บ ครูใส่มังคุดไปเลยนะคะ ครูจะเอามังคุดขึ้นต้น เพราะว่าเขาถามหามังคุด ได้ น้อยกว่า แล้วสุดท้าย ได้ เวลายืมก็ 1 ตันเท่ากับ 1,000 กิโลกรัมนะคะ มีข้อสงสัยหรือต้องการส่งงานให้ครูดูก็ส่งผ่านไลน์ส่วนตัวได้นะคะ หรือไว้ส่งตอนที่เรา มาโรงเรียนก็ได้เนาะ จะได้ ไม่ต้องถ่ายส่งนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ